แนวข้อสอบที่ห้านะครับ เกี่ยวกับหรมและครนในกรณีที่มีเศษนะครับ ในกรณีที่มีเศษนะ ในกรณีที่มีเศษเนี่ยข้อสอบออกพอสมควรเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำลักษณะในการทำโจทย์ในแต่ละแบบให้ได้นะครับ มาดูกันนะครับ เทคนิคในการทำโจทย์เนี่ยโจทย์โดยปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกเมื่อเรารู้ว่า เหลือเศษเท่าใดนะครับ เมื่อรู้ว่าเหลือเศษเท่าใดนะครับ ถ้าเราต้องการหาหรมนะครับ ต้องลบเศษออกก่อน แล้วค่อยหาหรมตรงนี้นะ เน้นย้ำนะครับ ต้องลบเศษออกก่อน แล้วค่อยหาหรม นะครับ ถ้าเราต้องการหาครน ให้เราหาอะไรก่อนเลย ให้เราหาครนก่อน แล้วค่อยนำเศษมาบวกนะครับ แล้วค่อยนำเศษมาบวก เดี๋ยวเราดูตัวอย่างประกอบความเข้าใจกันดีกว่านะครับตัวอย่างแรกเนี่ยจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับ keyword คำแรกเนี่ยก็คือคำว่ามากที่สุดนะครับ มากที่สุดแน่นอนว่าหาอะไรนักเรียน หาหรมถูกนะ เพราะตัวมเนี่ยก็คือมากนะครับ เมื่อนำไปหาร สามสิบห้า หกสิบเอ็ด ห้าสิบ แล้วเหลือเศษ ห้า เหลือเศษ หนึ่ง เหลือเศษ สอง ตามลำดับ ตรงนี้แหละนะครับ คือรูปแบบโจทย์ก็คืออะไรนะ เมื่อรู้ว่าเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเหลือเศษห้า เหลือเศษหนึ่ง เหลือเศษสอง เขาบอกมาแล้วว่าเหลือเศษเท่าใดนะครับ เขาบอกว่าขั้นตอนแรกถ้าหาหรมให้เราลบเศษออกก่อนนะครับนะอ่ะครูเขียนขั้นตอนอย่างชัดเจนเลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นำเศษไปลบ นำเศษไปลบคือยังไง ตัวแรกนะ สามสิบห้า นักเรียนเอามาเขียนไว้ก่อนนะครับ นี่ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ เศษของ สามสิบห้า คือเท่าไหร่ เวลาอ่านโจทย์ดูดีๆนะ สามสิบห้า เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษห้านะครับ ลบออกจากห้านะครับ เมื่อ สามสิบห้า ลบทิ้งไปห้า เหลือเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเหลือ สามสิบ โอเค หกสิบเอ็ด เหลือเศษเท่าไหร่นักเรียน เหลือเศษหนึ่ง ก็เอา หกสิบ ตั้ง อ่า ไม่ใช่ หกสิบ นะ หกสิบเอ็ด ตั้งนะครับลบออกไปหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น หกสิบ ตัวสุดท้ายนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นักเรียนดูสิ เหลือเศษเท่าไหร่ ห้าสิบ จะเหลือเศษสอง ครูลบสองทิ้งไปนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบแปด โอเค เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็นำไอ้เจ้าตัวพวกนี้นะครับ ไปทำอะไร ไปหาหรมนะครับ นี่นะ เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ หา หอรอมอ ของ ของตัวไหนนักเรียนของสามสิบ ของหกสิบ แล้วก็ของสี่สิบแปด อ่ะเดี๋ยวเรามาหาหอรมอกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับครูใช้วิธีการตั้งหารเหมือนเดิมนะครับมีสามสิบ มีหกสิบ มีสี่สิบแปด ตั้งหารนะ โอเค เลขอะไรที่หารสามตัวนี้ได้ลงตัวพร้อมกันคือเลขสองนะครับ ตรงนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือสิบห้านะครับเหลือสามสิบแล้วก็เหลือยี่สิบสี่ อ่ะมาดูว่าเลขอะไรที่หารสามตัวนี้ได้ลงตัวพร้อมกันอีกคือเลขสาม เอาสามหารนะครับ สาม ห้า สิบห้า สาม หนึ่ง สามใส่ศูนย์นะครับสาม แปด ยี่สิบสี่ นักเรียนสังเกตเลขห้าเลขสิบแล้วก็เลขแปดไม่มีเลขอะไรเลยที่หารสามตัวนี้ลงตัวพร้อมกันนะครับฉะนั้นหอรมอคือ สองกับสามถูกปะเอาสองกับสามมาทำอะไรมาคูณกันนะครับ หอรอมอนะครับก็จะมีค่าเป็นสองคูณกับสาม ดังนั้นหอรมอ นะครับก็จะมีค่าเป็น หกนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับว่าเป็นหก ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการหา หอรมอนะครับในกรณีที่มีเศษแล้วก็รู้ด้วยว่าเศษคือเท่าไหร่มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจงหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับเราเจอ keyword แล้วใช่ไหมเจอคำว่าอะไรนะน้อยที่สุดนะครับวงกลมไว้เลยน้อยที่สุดนี่คือการหาอะไรนักเรียน หาคอรนอ ถูกนะเพราะตัวนอนี่คือน้อยนะครับตัวน้อยนี่คือน้อย โอเคมาดูกันนะครับเอ่อคอรนอเขาบอกว่าอะไรนะนักเรียนต้องหาคอรนอก่อนนะครับแล้วค่อยนำเศษมาบวกบวกนะไม่ใช่ลบอ่าขั้นตอนแรกเราหาคอรนอก่อนนะครับครูเขียนขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ หาคอรนอ ของ ของตัวไหนหก แปด สิบสอง อ่ะมาเริ่มต้นหาคอรนอกันเลยนะครับครูหาคอรนอเหมือนเดิมครูใช้วิธีการตั้งหารนะครับเอาหกมาตั้งนะครับเอาแปดมาตั้งเอาสิบสองมาตั้ง แล้วก็หาร โอเคเอาแม่สองหารละกันนะครับสอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง ถัดมานะครับคอรนอความพิเศษของมันก็คือว่า ไม่มีความจำเป็นต้องหารครบทุกตัวหารตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้สองกับสี่ไม่อ่าไม่ใช่สองกับสี่ สี่กับหกยังหารสองลงตัว อ่าดึงสามลงมาก่อนเลยนะครับสอง สอง สี่ สอง สาม หก โอเค หารต่อได้อีกไหมหารต่อได้อีกนะครับ ครูเอาแม่อะไรหารดีแม่สามนะครับ สาม หนึ่ง สามดึงสองลงมาแล้วก็สาม หนึ่ง สาม คอรนอก็คือการเอาตัวพวกนี้มาทำอะไรกันนักเรียน มาคูณกันนะครับ โอเค เราหาคอรนอรอบแรกออกมาก่อนนะครับคอรนอได้เท่ากับ เอาสองคูณสองนะครับ แล้วก็คูณสามแล้วก็คูณ สองนะครับ คูณตัวเลขนะครับคอรนอก็เลยมีค่าเป็น ยี่สิบสี่นะครับ โอเคตัวนี้นะได้ยี่สิบสี่ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่คอรนอที่เราต้องการจริงๆเพราะว่าต้องเหลือเศษห้านะครับต้องเหลือเศษห้าเท่ากันนะครับเหลือเศษห้าเท่ากันนะ โอเคขั้นตอนที่สอง นำเศษไปบวกนะครับ เศษคือเท่าไหร่นะเศษห้าไปบวก โอเคฉะนั้นคอรนอที่เราต้องการจริงๆก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ บวกเพิ่มไปอีกห้า คอรนอตัวนี้ก็คือคอรนอที่เราหารอบแรกถูกไหมห้านี่ก็คือเศษของมันนะครับ ดังนั้นคอรนอที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีค่าเป็นยี่สิบเก้า โอเคได้ออกมาแล้วนะครับยี่สิบเก้า อ่าอันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกนะครับในการหาคอรนอในกรณีที่มีเศษรูปแบบแรกเนี่ยก็คือรู้ว่าเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหอรมอต้องลบเศษออกก่อนแล้วค่อยหาหอรมอคอรนอต้องหาคอรนอเศษก่อนแล้วค่อยบวกเศษอีกทีหนึ่งนะครับลองกลับไปดูทบทวนให้แม่นยำนะครับ